สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับส้มในช่อง Rasita Professional นะคะ แล้วก็ Challenge 28 วันนวดหน้าโกงอายุค่ะ วันนี้จะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับส้มในวันที่ 6 28 Day Forever Young Challenge ค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนทุกคนนวดหน้าเหมือนเดิม วันนี้ส้มใช้ตัวสเต็มเซลล์นะคะ เป็นสเต็มเซลล์จากพืช เป็นสารสกัดบริสุทธิ์แล้วก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอยฟื้นฟูผิวขั้นสุดนะคะ แล้วก็ช่วยในการทำให้หน้าเราเนี่ยตึงกระชับเด้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทาครีมไปก่อนเลยอันดับแรกหลังจากที่เราล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทาครีมให้ฉ่ำเลย เวลานวดหน้านะคะ อย่าให้หน้าแห้งเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้ส้มจะมาแชร์ท่านวดที่ง่ายมากๆ ที่ส้มใช้ตั้งแต่ส้มเข้าวงการนวดหน้าแรกๆนะคะแล้วทำให้หน้าส้มเปลี่ยนไปจนคนทักเลยนะคะ เราจะใช้บริเวณนี้ก็คือบริเวณส้นมือนะคะ ทั้งฝ่ามือเราใช้ที่เดียวตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่มีน้ำหนักดีแล้วยกกระชับหน้าได้ดี เราจะลูดค่ะ มันเป็นวิธีการรูดหน้าง่ายๆ แต่เห็นผลลัพธ์ดีมากๆนะคะ รูดไปนะคะ ขวาไปซ้ายตาม มือนี้รูดยกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จากข้างไปจนถึงหน้าใบหูเป็นลายการนวดหน้านะคะ เป็นลายการ ดึงหน้ารูดหน้านะคะ ลายแรกนะคะ แล้วก็ใช้มือที่ตามเนี่ยก็ลงแค่ปลายนิ้วก็พอนะคะ เราจะเน้นน้ำหนักไปที่มือแรกที่เราลงนะคะ ที่น้ำหนักที่ส้นมือนั่นเองนะคะ รูดไปค่ะแบบนี้สัก10เซตค่ะ ต่อมาแนวต่อไปนะคะ ก็บริเวณหน้าแก้มนะคะ จากปีกจมูกนะคะ ไปจนถึงขมับค่ะ สังเกตนะคะทุกคนส้มเอาน้ำหนักมือเนี่ยลงที่ส้นมือแล้วใช้ส้นมือกดเป็นหลักนะคะ รูดไปเลยนะคะ รูดลากแล้วยกขึ้น รูดลากลงแล้วยกขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นการยกแก้มนะคะ ยกแก้ม จริงๆท่านี้ช่วยในการเดนน้ำเหลืองได้ด้วย เป็นท่าที่ cover เกือบจะทุกอย่างแล้วก็ง่ายมากๆนะคะ ยกไปแบบนี้นะคะ นี่ ขวาไปซ้ายตามแบบนี้นะคะ point ของเราอยู่ที่ขมับเป็นหลักนะคะ 10 เซตอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาบริเวณตากดแล้วลูดไปอย่างเดียวไม่ต้องมือตามนะคะ ก็ 10-15 ครั้งนะคะ วางไปมันจะเข้าบริเวณตาของเราพอดีนะคะ แบบนี้เลย ต่อมาบริเวณหน้าผากนะคะ ใช้ส้นมืออีกเช่นเดียวกันนะคะ ยกไปค่ะ ลูดจากหัวคิ้วไปหางคิ้ว แล้วก็หางคิ้วมาหัวคิ้วนะคะ สัก 2 เซตถึง 3 เซตค่ะ มือที่ถนัดเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องขวาซ้ายนะคะ ไม่จำเป็นแล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ ลากไปแบบนี้เลยนะ เวลาลากเราจะลากจากบริเวณคิ้วไปจนสุดไหล่ผมด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกับด้านเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะทำเหมือนกัน เอาจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนท่านี้เป็นท่าที่หลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะ มันเหมือนเป็นท่าที่ง่าย แต่ที่ส้มบอกไปอะค่ะ ว่ามันต้องลงรายละเอียด การนวดท่านวดไม่จำเป็นต้องพิสดารค่ะ แต่ว่าคุณอาศัยการทำสม่ำเสมอทำเป็นประจำแล้วทำอย่างถูกต้อง รับประกันว่าเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะ ต่อมาทำมือแบบนี้นะคะ วางแบบนี้นะคะ เราจะบิดมือแบบนี้บริเวณคอลากลงอย่างนี้นะคะ ทำเหมือนใบพัดเลยค่ะทุกคน บริเวณข้างคอตรงนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบน้ำเหลืองนะคะ ไล่ของเสียที่ค้างๆที่อยู่บริเวณใบหน้าเราในแต่ละวัน สุดท้ายนะคะ สองมือยกไปแบบนี้เลยค่ะ นวดแล้วก็ลูดขึ้นไปนะคะ ปาดวางอย่างนี้นะคะ ปาดแล้วก็ยกขึ้นไปเหมือนเป็น V shape แบบนี้เลยนะคะ ท่าปิดท้ายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ส้มแนะนำให้ทำทุกวัน 7 วันการันตีค่ะ หน้าคุณเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ท่านี้ท่าเดียวไม่ต้องทำท่าอื่นเลยนะคะ 7 วันนะ ให้ครบ 7 วันแล้วมาดูกันว่าหน้าของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร หลังที่ส้มนวดหน้าเสร็จนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ส้มจะชอบทำมากๆเลยก็คือการพ่นน้ำแร่ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำแร่ออร์แกนิกนะคะ ส้มก็จะชอบมาก พ่นไปนะคะ แล้วก็ตบแทบๆเบาๆอย่างนี้นะคะ มันทำให้หน้าของเราและผิวเราเนี่ยเฟรชสดชื่นนะคะ ได้ดีเลยทีเดียว ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันต่อไป อย่าลืมทำกันนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.